หน้าเต่า จ้ะ ให้ป้าบุ๋มด้วย
ฮะ
ให้ป้าบุ๋ม ถ้าบุ๋มเป็นเต่า
ครับผม
เฮ้ยพี่ได้แล้วเหรอ เฮ้ยได้แล้วเหรอ ได้แล้วเหรอไปเอาที่ไหน
เขามีนัดรับที่นี่ไง
นั่นแหละไปเอาที่ไหนอะได้ยังอะ
เราถ่ายรูป
ไม่เสร็จแล้วนะ
เต้น บ้านลูกช้างให้ด้วย
ฮะ
บ้านลูกช้างให้ด้วย
ยาก
เฮ้ยรับที่ใครอะ
อะไรนะ
รับที่ใคร
ไม่รู้เราไม่ใช่ของเราไปนะ
เอา พี่แอนรับที่ใครอะ รับที่ใคร
ไม่เสร็จแล้วนะ